เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ปลาโจร นี่ <laughs> นี่ปลาโจร อุ้ยเรียบร้อย <laughs> สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำช่อระกานะครับ วันนี้เอาคายักมาลง เมื่อวานลงไป ที่ลำปะทาว ลมแรงมาก วันนี้ลมจะเบากว่าเดิมนะครับ จะมีผลงานหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ ติดตามชมกันครับ วันนี้ก็จะจับคู่อุปกรณ์นะครับ สายโหดว่าไม่รู้ รอกนะครับเป็นแวนควิสนะครับเบอร์ 4,000 นะครับ PE 1.5 นะครับ คันก็จะเป็นใบสัน 10-20 นะครับ S2 อันนี้จะเอาไว้ตีจิบนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็น SLX XT นะครับ กับคันดีเลกนะครับ 10-20 เหมือนกัน โอเควันนี้ลมก็ไม่จัดมากนะครับ จะมีผลงานหรือเปล่าไม่รู้ ฟ้า มีตัวครับมีตัวนะครับ ด้วนหมดเลย เฮ้ยตกกระจายหมดเลย เห็นแล้วนะครับว่ามันตามมา มันได้อย่างนี้สิวะ มีไซส์ด้วย ดุไหม กัดหัวนะครับ ชิบหาย นี่นะครับเอาเรือ น้องมานะครับ แก้แค้นเมื่อวานนี้ มาเลยมาเลย ไม่โดนไม่โดน
เนี่ยผมเคยได้อยู่ตรงเนี้ย8 โล หนาวหนาวนี่แหละ กัดเหมือนปลาเล็กเลยยุบ ดึง
เนี่ยเมื่อวานตีชายๆอย่างเงี้ยกัด
น้ำมันเป็นควัน
เรียบร้อยโอ้โห
เอ้า โอ้ มันนอนกินน่ะ
เออ
หมายถึงมันลอยหัวอยู่ผมว่า เห็นไหมน่าจะเห็น
ดูปลาจิบข้างนอกเนี่ย เห็นอยู่ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง ดูดเหรอ เฮ้ยรอดแล้วเว้ย
อยู่พุ่ม
โอ้ย
เรียบร้อย ตัดเลยฮะตัดเลย
นี่ไง
มีกิน ใจตึง กดเลยไหม มีคนบอกแล้ว
เนี่ยเหยื่อตัวเนี้ยทุกทีเลย
<laughs> เออ ที่พี่บอกว่ามันมาน่ะล่ะ เอาไว้เนี่ยพี่ มีคน
จัดไป เฮ้ย อยู่
มาแล้ว ไอเดียวกันเลย
ใหญ่กว่านี้ เฮ้ย ไอเหยื่อตัวนี้มันไม่ธรรมดา
ตัวนี้ก็
เดี๋ยวได้หลุดจนได้ ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง โลครึ่ง
โอ้หวานแท้มันแบบว่าแป้งไม่ได้เยอะขนาด
เอออร่อยอร่อย
เยาวราชนี่เหนียวกว่านี้ได้พี่ โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาโจร นี่ นี่ปลาโจร ปลาโจร
ไม่มีไซส์
ไม่มี ตัวไม่ใหญ่เท่ากันเลย
โอ้
หมานแท้วันนี้
อย่าหลุดนะเก็บหมด รอก่อนไหม
อะไรกันครับเนี่ยเหยื่อยางแม่ง
โดนเชือด รวยแปดบาท แต่ว่าขายดี
อืม เหยื่อตกปลาทะเลมา อุ้ยเรียบร้อย
เห็นไหม โอ้ ขอพี่นะ
โอ้ยหลุดไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะ
ตัวนิดนึง หลุดไปแล้วเปล่า ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เบาเบาเบา ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไม่เปิดเดือดอ่ะเก็บเก็บเก็บ ระวังนะพี่อย่าดู เอาไปทอด ยี่ สายโคตรสวย ถ่ายรูปไหม
โอ้นู่นน้ำเดือดอยู่นู่น
ไม่เปลี่ยนแนวเธอดิ โอ้คนใส่น้ำเนาะ